41 ของหนังสือ Access นะครับม.1 นี้ เราก็จะเรียนเรื่อง grammar กันนะครับ ก็คือเรื่องหลักไวยากรณ์ หลักไวยากรณ์นะครับ เราจะเรียนเรื่อง present simple tense present simple tense ในประโยค บอกเล่าอย่างเดียวนะครับนะ affirmative คือประโยคบอกเล่านะครับ present simple ก็คือ เป็นหนึ่งใน tense ทั้ง 12 tense ของหลัก ไวยากรณ์ภาษาอังกฤษนะครับ present simple tense นั้นเราใช้ในสถานการณ์ใดบ้างและโครงสร้างเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูในรายละเอียดกันเลยนะครับ ข้อที่ 3เขาบอกว่าให้อ่าน ตารางนะครับ read the table and the rule rule แปลว่ากฎเกณฑ์ต่างๆ ในการใช้ present simple tense นะครับ ให้ find ให้หา example ก็คือประโยค ตัวอย่างนะครับ ให้หาตัวอย่างใน the text ก็คือในบทความหน้า 40 นะครับ บทความหน้า 40 มีประโยคว่าอะไรบ้างที่เป็น present simple tense ก็ให้นำมาเขียนลงไป นะครับ นี่คือคำแปลของ ภาษาอังกฤษนะครับ ทีนี้ก่อนที่คุณครูจะเข้าในรายละเอียดในสี่เหลี่ยมนี้นะครับ คุณครูมาแนะนำตรงนี้ก่อนนะครับว่า ประธานนะครับเป็นเอกพจน์บุรุษที่3นะครับในการใช้ present simple tense นั้น กริยาต้องเติม s นะครับนะ ตัวอย่างเช่น he runs นะครับ run ต้องเติม s fast she นะครับ runs ต้องเติม s it runs fast ทั้ง 3 ประโยคนี้นะครับ run แปลว่าวิ่ง fast แปลว่าเร็ว he เป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 นะครับ she เป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 และก็ it เป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 เขาวิ่งได้เร็ว หล่อนวิ่งได้เร็ว มันวิ่งได้เร็ว ทั้งประธานทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ เมื่อบอกเล่าเป็น present simple tense ซึ่งบอกเล่าข้อเท็จจริงทั่วๆไปกริยาต้องเติม s แต่ถ้าเอกพจน์บุรุษที่1นะครับ นี่เขาเรียกว่าประธานเอกพจน์บุรุษที่3นะครับ ถ้าบุรุษที่ 1 ก็คือคำว่า I นั่นเองนะครับ I เป็นเอกพจน์บุรุษที่ 1 กริยาไม่ต้องเติมนะครับ ไม่เติม s นั่นก็คือ I run นะครับ fast run ไม่ต้องเติม s ข้อต่อไปครับถ้าประธานเป็นพหูพจน์นะครับกริยาไม่ต้องเติม s ก็คือประธานเหล่านี้นะครับคือ you we they นะครับสามตัวนี้ ก็เป็น you run fast we run fast they run fast run ไม่ต้องเติม s ทั้งสิ้นนะครับนะโอเคนะครับ เพราะประธานในภาษาอังกฤษนั้นมีกี่ตัวครับ ประธานในหลักภาษาอังกฤษมีแค่ 7 ตัวเท่านั้นก็คือ I we you they he she it นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปการใช้ present simple tense ในสภาวะต่างๆ หรือว่าใช้ present simple tense ในเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับ ข้อที่ 1 ใช้ใน repeated action นี่เอาตามนี้เลยนะครับ ตามในสี่เหลี่ยมนี้เลย repeated action ก็คือเหตุการณ์ที่กระทำซ้ำนะครับนะ repeated แปลว่ากระทำซ้ำแปลว่ากระทำบ่อยๆ หรือว่าทบทวน หมายถึงเหตุการณ์ที่กระทำซ้ำบ่อยๆนะครับ เช่น ประโยคว่านี่นะครับ he plays tennis on Mondays. He แปลว่าเขาผู้ชายนะครับ play เติม s นะครับ เพราะว่ากริยาเป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 tennis เขาเล่นเทนนิส on ใน on ตัวนี้แปลว่าในนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็ใช้ on นะครับเขาไม่ใช้ in ในทุกๆวันจันทร์คำว่าทุกๆวันจันทร์เพราะว่าวันจันทร์เติม s นะครับต้องเรียนสังเกตตรงนี้นะครับผม ปกติแล้ววันทั้ง 7 วันนั้นไม่เติม s นะครับ วันเติม s เมื่อไหร่ให้แปลว่า ทุกๆนะครับ ทุกๆวันจันทร์ โอเคครับ นี่กรณีที่ 1 กรณีที่ 2 ภาษาอังกฤษเรียกว่า permanent state state ตัวนี้นะครับไม่ได้แปลว่ารัฐะอย่างเดียวนะครับนะ แปลว่าสภาวะก็ได้ permanent state ก็คือสภาวะที่เป็นอยู่อย่างถาวร ก็คือสภาวะที่เป็นอยู่อย่างธรรมชาตินะครับ นั่นก็คือประโยคว่า he live in Barcelona เขาอาศัยอยู่ในเมืองบาร์เซโลนาหรือ he live in Thailand เขาอาศัยอยู่ในเมืองไทย ซึ่งเป็นสภาวะข้อเท็จจริงที่เขาเป็นคนไทยเขาก็อยู่ในประเทศไทย หรือในประโยคนี้เขาอยู่ในเมืองบาร์เซโลนานะครับ ประเทศสเปน นี่คือข้อเท็จจริงที่เขาอาศัยอยู่ เพราะฉะนั้นกริยาก็ต้องคือประโยคนี้ทั้งประโยคต้องแต่งเป็น present simple tense นะครับ ข้อที่ 3 เป็นอุปนิสัยใจคอ habits อุปนิสัยใจคอหมายความว่าอะไรครับ เช่นนะครับ ตัวอย่างประโยคว่า I have coffee in the morning ก็คือฉันจะดื่มกาแฟนะครับ ในตอนเช้า ก็คือเป็นอุปนิสัยที่ตื่นขึ้นมาตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันเสร็จก็ต้องดื่มกาแฟซะก่อนสักหนึ่งแก้ว เป็นประจำประจำทุกๆวัน ก็เลยถือว่าเป็นอุปนิสัยที่ต้องทำประจำ ก็ใช้เป็น present simple tense นะครับ โอเคนะ เข้าใจตามนี้นะครับผมนี่คือคุณครูอธิบายเฉพาะในสี่เหลี่ยมนี้ก็แล้วกันนะครับ ไม่ที่นะ เขาบอกว่านะครับการ เขียนประโยค present simple tense นั้นนะครับ ถ้าคำกริยาที่ลงท้ายด้วย y นะครับ ตามในสี่เหลี่ยมนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับนะคุณครูอธิบายไปแล้วนั่นก็คือเอกพจน์บุรุษที่ 3 ที่เป็น เอกพจน์นะครับเนี่ย third person singular ก็คือเอกพจน์บุรุษที่ 3 นั่นเอง ตามกฎนะครับในการสะกดคำ spelling rule ก็คือการสะกดคำนั้นกริยาต้องเติม s นะครับ เช่น eat ก็ต้องเป็น he eats. I นะครับก็ I like like ไม่ต้องเติม s นะครับ เพราะ I เป็นเอกพจน์บุรุษที่ 1 แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็น he นะครับ เอกพจน์บุรุษที่ 3 like ก็ต้องเติม s นะครับ ส่วนถ้าลงท้ายด้วย ss ด้วย sh ด้วย ch ด้วย x ด้วย o นะครับ ก็ให้เติมเป็น es อันนี้เราก็พอทราบอยู่แล้วนะครับนักเรียน ทีนี้คุณครูมาลง ตรงที่คำกริยาที่ลงท้ายด้วยตัว y นะครับนะต้องเปลี่ยน y เป็น i ก่อน แล้วถึงจะเติม es เช่นคำว่า I cry นะครับ cry แปลว่าร้องไห้ นะครับ ฉันร้องไห้ cry ยังไม่ต้องเปลี่ยน y เป็น i เติม es เพราะประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่ 1 คือ I แต่ถ้าประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 คือ he she it นะครับ ต้องเปลี่ยน y เป็น i เติม es ก็แปลว่าเขาร้องไห้เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าหน้า y นะครับเป็นสระนะหน้า y เป็นสระ อันนี้หน้า y เป็นพยัญชนะคือเป็นตัว r แต่เมื่อไรหน้า y เป็นสระก็คือหน้า y เป็นตัว a นะครับ ก็ไม่ต้องเปลี่ยน y เป็น i ให้เติม s ได้เลย เช่น he play นะครับ play หน้า y เป็นสระอะคือเป็น a นะครับ ก็ให้เติม s ได้เลย โอเคนะครับ นี่คือหลักไวยากรณ์ในการเติม s คุณครูก็เลยอธิบายให้หมดแล้วนะครับ ในสี่เหลี่ยมนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปข้อต่อไป ข้อต่อไปก็คือคำ preposition preposition ก็คือคำบุพบทนั่นเอง แต่คำบุพบทวันนี้จะเป็นคำบุพบท of time ก็คือคำบุพบทที่บอกเวลา คำสั่งข้อที่ 5 นะครับ ก็บอกว่าให้ read the box read the box ก็คือให้อ่านในสี่เหลี่ยมนี้นะครับ โดย complete phrases phrases แปลว่าวลี โดยทำวลีให้สมบูรณ์คำว่าวลีในที่นี้ก็คือประโยคย่อๆนั่นเองนะครับ ข้อ 1 ถึงข้อ 6 ข้อ 1 ถึงข้อ 6 นี่นะครับ ข้อ 1 ถึงข้อ 6 นะครับนะ โดยเติมให้สมบูรณ์ make sentences ทำประโยคเหล่านั้นด้วยการใช้นะครับวลีที่ให้ไว้นั่นเองนะครับ นี่คือคำแปล ก็คือเขาบอกว่ากฎของการใช้ preposition ที่บอกเวลาก็คือข้อหนึ่งก็คือคำว่า at at เนี่ยเมื่อไหร่เรา at บวกด้วยเวลานะครับนะเวลาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ สมมุติว่าเวลา 3 นาฬิกา ก็ใช้คำว่า at 3 o'clock ก็คือแปลว่าตอนเวลา 3 นาฬิกา at ถ้าบวกด้วย in นะครับ in the morning in the afternoon in the evening นะครับ ก็ใช้ at ก็เป็น at midday นะครับ at บวกด้วยเดี๋ยวนะครับไหนคุณครูอ๋อเดี๋ยวตรงนี้ก่อนนะครับนะยังไม่ถึง in ตัวทีครับ at ก่อน at midday midday ในที่นี้ก็คือกลางวันนะครับนะกลางวันก็จะมีกลางคืนนะครับ เที่ยงคืนเที่ยงโทษทีครับ noon แปลว่าเที่ยง midnight แปลว่าเที่ยงคืน ส่วน night แปลว่ากลางคืน ก็ใช้ at noon at midnight at night เป็นต้นนะครับ นี่คือการใช้ at เอาการใช้ at ก่อนนะครับตัวทีนะครับ ยังไม่ถึงการใช้ in พอมาถึงการใช้ in นะครับนะ การใช้ in คุณครูไม่อธิบายในตารางนี้แล้วนะครับ คุณครูนำมาเขียนให้ตรงนี้แล้วนะครับนะนักเรียนมาดูตรงนี้ดีกว่า in บวกด้วยนะครับ เวลาต่างๆ เช่น in the morning ในตอนเช้า in the afternoon ในตอนบ่าย in the evening นะครับ ในตอนเย็น นี่คือ in บวกด้วยเวลานะครับ ช่วงเช้า ช่วงเที่ยง ช่วงเย็น ส่วน in ข้อต่อไปนะ in บวกด้วยเดือนนะครับ คือเดือนต่างๆ ให้ใช้ in May in January in February จนกระทั่งถึงเดือนธันวาคมนะครับยกตัวอย่างเดือนพฤษภาคม In ต่อไปนะครับ บวกด้วยฤดูกาล เช่น in the summer ในฤดูร้อนนะครับ in the winter ในฤดูหนาวนะครับ in the ในฤดูต่างๆ ว่างั้นเถอะนะครับต่อไปการใช้ on นะครับ on บวกด้วยวัน วันในที่นี้คือวันทั้ง 7 นะครับ ก็คือ on Monday เป็นต้นในวันจันทร์นะครับ ต่อไปการใช้ on บวกวันที่นะครับ วันที่และตามมาด้วยเดือนด้วยนะครับนะคำว่าวันที่ในที่นี้คือทั้งวันที่ทั้งเดือนพร้อมมาเลยนะครับ วันที่และเดือนนะครับ ก็ตัวอย่างเช่น on the second August ก็คือในวันที่ 2 สิงหาคมนั่นเองนะครับ ให้ใช้ on นะครับนะ แต่ถ้าเดือนอย่างเดียวให้ใช้ in นะครับ ทีนี้ on บวกด้วยส่วนหนึ่งของวันคำว่าส่วนหนึ่งของวันคือไม่ได้เต็มวันนั่นเองนะครับ เช่นตัวอย่าง on Friday afternoon ก็คือในตอนบ่ายของวันศุกร์นะครับ Friday afternoon ก็ให้ใช้ on นะครับนะ แต่ถ้าตอนบ่ายอย่างเดียวใช้อะไรครับ ตอนบ่ายอย่างเดียวใช้ in นะเนี่ยถ้าตอนบ่ายอย่างเดียวใช้ in แต่ถ้าในวันศุกร์อย่างเดียวนะครับ วันศุกร์อย่างเดียวก็ใช้ in นะครับ นักเรียนจะใช้ on นะครับโทษทีครับ on Monday นะครับ นักเรียนดูหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ รอบนะครับ แล้วก็จะจำได้นะครับว่าตรงไหนใช้ in ตรงไหนใช้ on นะครับนี่คุณครูลอกมาจากในสี่เหลี่ยมนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรามาเติมกันนะครับ คุณครูก็เติมให้แล้ว พร้อมทั้งเขียนประโยคให้ด้วย นั่นก็คือนะครับตัวอย่างในหนังสือเขาเขียนมาให้แล้วว่า I do my homework at 3 o'clock. I ฉัน do ทำ my homework การบ้านของฉัน at เห็นไหมครับ คอยใช้ at เวลากี่โมงก็แล้วแต่ให้ใช้ at นะครับ at 3 o'clock ก็คือเวลา 3 นาฬิกา เวลา 3 นาฬิกานี่คือเขายังไม่ได้บอกนะครับ ว่าตอนเช้าตอนหรือว่าตอนบ่ายหรือตอนกลางคืน เพราะฉะนั้นเราก็แปลตามนี้ไปเลยนะครับ แต่ถ้าเขาบอกเป็น AM เป็น PM เราก็จะสามารถระบุได้นะครับว่า AM คือตอนเช้า PM คือหลังจากเที่ยงไปแล้ว เป็นต้นนะครับอ่ะทีนี้มาดูข้อที่ 1 กัน ข้อที่ 1เขาบอกว่าให้คำว่า at 3 o'clock คุณครูก็เลยมาแต่งให้มาอีกประโยคหนึ่งนะครับว่า I play football at 3 o'clock ก็แปลว่าฉันเล่นฟุตบอลเวลา 3 นาฬิกา หรือถ้าเราจะอันนี้เขาบังคับมานะครับว่าให้ตอบ at 3 o'clock แต่ถ้าเราจะเขียนให้มันละเอียดให้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นก็ at 3 p.m. นะครับ ก็คือ 3 โมงเย็นนั่นเองนะครับ ถ้า at 3 p.m. โอเค เข้าใจนะครับนะอ่ะมาดูข้อที่ 2เขาบังคับให้ใช้ว่า in the morning เราก็แต่งเป็นประโยคเป็นตัวอย่างนะครับ คุณครูแต่งเป็นประโยคแต่งประโยคเป็นตัวอย่างให้ว่า I get up at 7 o'clock in the morning. ฉันตื่นนอนตอนเช้าเวลา 7 โมงนะครับ 7 นาฬิกา ข้อ 3 ขอให้ใช้ว่า in the winter ขอให้ winter ขึ้นมาเฉยๆนะครับ แต่คุณครูเติมให้นะครับ ตามที่เราได้เรียนมาเมื่อกี้ว่าถ้าฤดูกาลต่างๆนั้นเราต้องใช้ in นะครับ ก็แต่งเป็น We go skiing in the winter. เราไปเล่นสกีในฤดูหนาวนะครับ ข้อที่ 4 ให้ใช้คำว่า at midday นะครับ ในช่วงกลางวัน คุณครูก็แต่งให้ว่า I have lunch at midday. ฉันรับประทานอาหารเที่ยงในตอนกลางวัน ข้อที่ 5 ขอให้ใช้ว่า in the evening ในตอนเย็น คุณครูก็แต่งประโยคว่า I watch TV in the evening ฉันดูทีวีในตอนเย็น ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ ก็ให้คำว่า Monday คุณครูก็ใส่เป็น on Monday วันจันทร์ ก็แต่งประโยคว่า I have a piano lesson. Have a piano lesson แปลว่ามีคาบเรียนหรือไปเรียนคาบเรียนนะครับนะ ไปเรียนพิเศษว่างั้นเถอะไปเรียนเปียโนนะครับ on Mondays และบังเอิญ Monday เติม s ก็คือทุกๆวันจันทร์นั่นเอง โอเคนะครับ คุณครูไปเร็วเลยนะครับ ไปหัวข้อถัดไปเลย หัวข้อต่อไปก็คือ speaking ข้อที่ 6 นะครับคำสั่งตัวเล็กนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าหน้าจอสามารถทำให้ใหญ่ได้แค่นี้นะครับ ก็คือ look at the picture ให้ดูในรูปภาพ What does Laura do? Laura ทำอะไร In the morning ในตอนเช้า ในตอนบ่าย และในตอนเย็น นี่คือคำแปลนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับนี่คือในตอนเช้านะครับลอร่าทำอะไรบ้าง 4 อย่างนะครับนะตามภาพนะ 1 2 3 4 นี่ก็คือเป็นอีกภาพหนึ่งนะ และในตอนบ่ายนะครับนี่ตอนบ่าย in the afternoon ก็ทำอะไรบ้างตามภาพ 4 อย่างเหมือนกันนะครับ 1 2 3 4 นะครับนะเดี๋ยวคุณครูไม่ได้เรียงว่าอันไหนเป็น 1 เป็น 2 3 4 นะครับ เอาตามนี้ ส่วนตอนเย็นก็เหมือนกันนะครับ แล้วเขาทำอะไรบ้างนี่เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษมาให้แล้วนะครับ ให้นักเรียนนำไปแต่งเป็นประโยคนั่นเอง นั่นก็คือเขาให้มาว่าเดี๋ยวคุณครูทำเส้นไอเล็กไอเล็กนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ have dinner have dinner แปลว่ารับประทานอาหารเย็น watch DVD แปลว่าดู DVD have lunch แปลว่ารับประทานอาหารเที่ยง get up แปลว่าตื่นนอน have a cup of tea แปลว่ารับประทานดื่มนะครับ ดื่มชา work on her computer นะครับทำงานในคอมพิวเตอร์ have breakfast แปลว่ารับประทานอาหารเช้า go to bed เข้านอน do the shopping ก็คือไปช้อปปิ้งไปซื้อสินค้า do homework ทำงานทำการบ้าน go jogging ไปวิ่งจ็อกกิ้ง go to school ไปโรงเรียน เพราะฉะนั้นเอาคำกริยาเหล่านี้นะครับ ที่เขาเขียนมาให้แล้วนะครับ ทั้ง 12 ข้อมาแต่งให้เป็นประโยค คุณครูก็เลยนำมาแต่งให้นะครับ ว่าข้อที่ 1 ก็คือ Laura gets เห็นไหมครับ present simple tense ประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 กริยาเติม s Laura gets up in the morning. Laura ตื่นนอนในตอนเช้านะครับเพราะในตอนเช้านะครับนี่เลยนะครับ ตื่นนอนนี่ภาพที่ 1 พอภาพที่ 2 she goes jogging in the morning หล่อนไปจ็อกกิ้งนะครับกริยาแล้วก็ต้องเติม es นะครับ นี่ภาพที่ 2 พอภาพที่ 3 she has breakfast in the morning ข้อ 3 นี่นะครับ ภาพ 3 หล่อนรับประทานอาหารเช้า ข้อ 4ในภาพนี้ทำอะไรครับ She goes to school in the morning นะครับ ภาพที่ 4 คือข้อที่ 4 ส่วนข้อที่ 5 นะครับ เดี๋ยวอันนี้ลบซะก่อนถ้าอย่างนั้นนะครับนะ เดี๋ยวจะได้เขียนหัวข้อให้ ข้อ 5 นะครับลอร่าคุณครูใส่ชื่อเต็มบ้างใส่คำสรรพนามว่า she บ้างนะครับ พอเปลี่ยนในตอนบ่ายคุณครูก็ใส่ชื่อเต็มให้ทีหนึ่งนะครับนะว่า Laura has lunch in the afternoon รับประทานอาหารเที่ยงนะครับ ในตอนบ่ายก็เป็นข้อ 5 นี่นะครับ ภาพรับประทานอาหารเที่ยง ข้อ 6 she does her homework in the afternoon หล่อนทำการบ้านนี่นะครับ ข้อ 6 หล่อนทำการบ้าน ข้อ 7 she has a cup of tea in the afternoon หล่อนดื่มชานะครับนี่หล่อนดื่มชาข้อ 7 ส่วนข้อ 8 นะครับ she work on her computer in the afternoon ข้อ 8 นี่นะครับ หล่อนทำงานนะในคอมพิวเตอร์นะครับ ทีนี้ภาพคุณครูบังตรงนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูขอเลื่อนขึ้นไปข้างบนนิดหนึ่งนะครับนะขออนุญาตเลื่อน มาข้อที่ 9 ครับลอร่าใส่ชื่อลอร่าเต็มๆเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ในตอนเย็นนั้นหล่อนไปช้อปปิ้งเพราะฉะนั้นข้อ 9 ไปช้อปปิ้งเนี่ยก็คือภาพที่ 9 นะครับ ข้อ 9 ส่วนข้อ 10 นะครับ she has dinner หล่อนรับประทานอาหารเย็น รับประทานอาหารเย็นนี่ก็ต้องภาพนี้นะครับ ข้อที่ 10 ข้อ 11 นะครับ she watched a DVD หล่อนดู DVD ใน evening ในตอนเย็น หล่อนดู DVD ในข้อนี้นะครับ ข้อ 11 และข้อสุดท้ายก็คือหล่อนเข้านอนนะครับ go to bed goes นะครับ ต้องเติม es นะครับ เป็น present simple tense บอกเล่าข้อเท็จจริงทั่วๆไป หรือว่าบอกเล่า habits นะครับ ที่ได้เรียนมาแล้ว in the evening ในตอนเย็น นี่นะครับ ข้อสุดท้ายก็ 12 เข้านอนแล้ว โอเคนะครับ นี่ตัวอย่างเขาทำให้ว่า Laura gets up in the morning Laura ตื่นนอนในตอนเช้านะครับ โอเคนะ เดี๋ยวคุณครูเลื่อนให้เห็น เดี๋ยวทำให้เห็นทั้ง 12 ข้ออีกทีหนึ่งนะครับ นี่แต่อาจจะเป็นภาพเล็กนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าต้องการให้อยู่ภายในหน้าจอเดียวกัน อาจจะภาพเล็กนิดหนึ่งนะครับผม เอาไปต่อข้อต่อไปครับผมคือข้อที่ 7 ข้อที่ 7 เขาบอกว่านะครับ คือหลักการเขียนนะ เขาบอกว่าให้ นี่นะครับ What is your daily routine? Daily เดี๋ยวไม่ใช่ daily โทษทีครับ daily routine daily routine แปลว่ากิจวัตรประจำวันที่นักเรียนต้องทำนะครับ อะไรคือกิจวัตรประจำวันที่นักเรียนต้องทำนะครับ นี่คือข้อที่ 7 คำแปล Write a short article. Article ในที่นี้ไม่ได้แปลว่า article a article the อะไรไม่ใช่นะครับ ไม่ได้แปลว่าคำนำหน้า แต่แปลว่าเนื้อเรื่องนะครับ article ตัวนี้ ให้เขียนเรื่องสั้นๆนะครับ short article ก็คือเรื่องสั้นๆ for สำหรับ an international school magazine ก็คือเพื่อนำไปลงในวารสารของโรงเรียนนานาชาตินั่นเองให้นักเรียนเขียนลงไป ให้เขียนกิจวัตรประจำวันนะครับนะนี่คือคำแปล เพราะฉะนั้นคุณครูก็เขียนเป็นตัวอย่างให้เดี๋ยวต้องทำให้ใหญ่กว่านี้อีกนิดหนึ่งนะครับนะจะได้เห็นชัดเจน ก็แบ่งเป็น in the morning นะครับในตอนเช้า in the afternoon ในตอนบ่าย แล้วก็ in the evening ในตอนเย็น ก็เขียนสั้นๆว่า ตอนเช้าเนี่ย I get up at 6 a.m. นะครับ ใส่ a.m. เข้าไปเลยจะได้แน่นอนว่าตอนเช้า in the morning and then I have breakfast. At 7 a.m. I go to school นะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าฉัน เห็นนะครับ ขยับมาด้านหน้าอีกนิดหนึ่งเพราะว่าภาพคุณครูบังอยู่นิดหนึ่ง ฉันตื่นนอนนะครับ เวลา 6 นาฬิกาในตอนเช้านะครับ และแล้วฉันก็รับประทานอาหารเช้า รับประทานอาหารเช้าในที่นี้คือคุณครูบอกลัดไปนะครับ คือล้างหน้าแปรงฟันแล้วนะครับนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าพอตื่นขึ้นมาปั๊บก็กินอาหารเช้าเลยไม่ใช่นะครับนะละในฐานเข้าใจ พอเวลา at 7 a.m. นะครับ ในตอนเช้า 7 โมงเช้าก็ go to school ไปโรงเรียนนะครับผม โอเค พอในตอนบ่ายนะครับ เขียนสั้นๆนะครับ in the afternoon ในตอนบ่ายนั้น I do my homework ทำการบ้านนะครับทำการบ้านแล้วทำอะไรอีกครับ and work on my computer ก็คือทำงานที่อยู่ในคอมพิวเตอร์นั่นเอง หรือว่าทำงานบนคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ พอมาตอนเย็นนะครับ at 6 o'clock เวลาประมาณ6โมงเย็นนะครับ I have dinner ฉันรับประทานอาหารเย็น and และแล้ว then and then แปลว่าและแล้วนะครับ หลังจากนั้น I watch TV ฉันก็ดูทีวี and I go to bed. Go to bed แปลว่าเข้านอนนะครับนะอย่าแปลว่าไปที่เตียงนะครับ แปลว่าเข้านอน ฉันเข้านอนเวลาเท่าไหร่ครับ4ทุ่มนะครับ 10 PM PM เนี่ยหมายถึงหลังจาก 12นาฬิกานะครับ เที่ยงวันไปแล้วนะครับ ก็เรียกว่า PM จนถึงเมื่อไหร่ครับ จนถึงเที่ยงคืนนั่นเลยนะครับ เรียก PM หมดเลยนะครับ เป็นอันว่าจบหน้าที่ 41 นะครับ
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.